ชมพู่เหนื่อยไหมไปพักก่อน
ไม่เป็นไรฉันอยากช่วยคุณ
ตั้งแต่แต่งงานกันมาผมยังไม่เคยเห็นคุณหยุดนิ่งเลยผมคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกคุณเป็นเมีย
แบมเราไปซื้อเสื้อผ้าร้านนี้กันไหม
เห็นว่าเจ้าของร้านหล่อนะ อุ๊ยจริงเหรอไปไปไปสิ สวัสดีค่ะลูกค้าถามได้นะคะ เอา
อุ้ยพ่อค้าคะหยิบเสื้อตัวนี้ให้หน่อยค่ะ
ได้ครับ
พ่อค้าคะหยิบเสื้อตัวนี้ให้หน่อยค่ะ จะดูตัวไหนเหรอคะลูกค้า พ่อค้าคะหยิบเสื้อตัวนี้ให้หน่อยค่ะ
ได้ครับตัวไหนครับ
แกพ่อค้าหล่อจริงอ่ะ
ไม่ได้หล่อธรรมดานะแต่โคตรหล่อเลย <coughs> พ่อค้าหล่อๆที่น้องพูดถึงอ่ะสามีพี่เอง
อ่ะ
<coughs> โอ้ที่รักแขนคอมากเลย
กินน้ำก่อนค่ะที่รัก วันนี้เสื้อคุณสวยจัง รุ่นอะไรคะเนี่ย
รุ่นนาวิเตต
เอ้ย
เอ้าเย็นจุกุ
เฮ้ยมิทินสบายดีไหมเพื่อน
สบายดีนี่นี่นิวแฟนเรา
สวัสดีครับ
เอ้าไหนล่ะเมียแกเราบอกให้พาเมียมาด้วยจะได้ทำความรู้จักกัน
นี่ไงชมพู่แฟนเรา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย นี่เหรอ นี่เหรอแฟนหนุ่มฮอตหน้าตาดีอย่างแก
อืมชมพู่เขาทำแต่งานน่ะเลยไม่มีเวลาดูแลตัวเอง
นิวก็ทำแต่งงานเหมือนกันนะชมพู่ยังมีเวลาดูแลตัวเองเลย
ใช่แต่งงานกันมาห้าปีแล้วติวยังสวยเหมือนเดิมหน้าก็ใสด้วย
ก็ใช่สินิวสวยอยู่แล้วหน้าเราอ่ะทั้งเป็นฝ้าทั้งดำแต่งไงก็ไม่สวยหรอก
ใครบอกล่ะเมื่อก่อนหน้านิวทั้งดำทั้งเป็นฝ้าหนักกว่าชมพู่อีกนะ
จริงเหรอแล้วนิวทำยังไงอ่ะถึงหน้าใสขนาดนี้
นิวใช้ บี บี Baby Cream ตัวนี้ไง
หน้าก็ใสขึ้นเยอะเลย
บี บี Baby Cream ในหนึ่งเซตมีครีมกลางวันกลางคืนกันแดดและสบู่ล้างหน้าครบจบในเซตเดียวเป็นครีมทาฝ้าที่ไม่กัดหน้าไม่ทำให้ผิวหน้าบางใช้ต่อเนื่องฝ้าจางลงผิวกระจ่างใสขึ้น
เลือกดูได้เลยนะครับลูกค้า
ลูกค้าอะไรนี่เมียคุณไง
โหคุณสวยมากผมจำไม่ได้เลยหน้าคุณก็ใสมากด้วย
ฉันใช้ บี บี Baby Cream ตัวนี้ไงฉันอยากหันมาดูแลตัวเองบ้างคุณจะได้ไม่อายคน
ต่อให้คุณจะเป็นยังไงผมก็รักผมไม่เคยอายที่มีคุณเป็นเมีย
โอ้โห กล้อง iPhone เนี่ยชัดแจ๋วเลย
เธอใช้ iPhone อะไรอ่ะ
iPhone สิบสี่ Pro Max จ้ะ อันนี้พ่อเราซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด แล้วเธอใช้โทรศัพท์ของอะไรอ่ะ
ใช้ Android ใช้ไปพลางๆเฉยๆหรอกรอ iPhone สิบเจ็ด ออก
โห เธอจะใช้ iPhone สิบเจ็ด เลยเหรอ
ใช่หมามีจะซื้อให้ไม่มีเนื่องในโอกาสอะไรด้วยนะซื้อให้เฉยๆ
อุ๊ย นัมจู สีม่วงออกใหม่เหรอ
เธอเพิ่งจะรู้เหรอฉันใช้จนตัวจะขาวหมดแล้ว
หรอ น้ำยาอนามัยมิทีน เอาขวดหนึ่ง
ใช้อะไรขวดเล็กแป๊บเดียวก็หมดเอาขวดใหญ่ไปเลย
อุ๊ย ที่นี่มีครีมนภัสด้วยเหรอ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ฮะสามร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยเหรอ
เอากระปุกหนึ่งแล้วกัน
หยิบให้ด้วยฉันเอาสองกระปุกกระปุกเดียวทาแขนข้างหนึ่งก็ไม่พอหรอก
โอเค โอเค อ่ะ คิดเงินค่ะ
เงินฉันจะพอจ่ายไหมเนี่ย ฮัลโหลแม่ โอนเงินให้หน่อยสิ
เมื่อเช้าแม่ก็ให้ไปแล้วนะชมพู่
มันไม่พอ โอนมาให้เลยตอนนี้ด่วน
ใช้เงินประหยัดหน่อย ไม่มีเงินจะกินข้าวอยู่แล้วเนี่ย
เออ โอนมาเถอะ ซื้อของมีเงินจ่ายเขาเนี่ย จะทำยังไง
เออเออเออเดี๋ยวจะเบิกเจ๊ให้
ขอบคุณนะคะ
อ้าว ชมพู่เธอไม่คิดเงินเหรอ
เออ โอเค โอเค ไปแล้ว
เธอไม่ต้องเข้าไปหรอก รออยู่นี่แหละ
ก็อยากไปดูของด้วย
ไม่ต้องไปหรอก นั่งรออยู่ตรงนั้นแหละ
อ้าววันนี้มาคนเดียวเหรอคะมะเหมียวไม่มาด้วยเหรอ
อ๋อ มะเหมี่ยวยังไม่ตื่นนะคะ ก็เลยได้มาคนเดียว แม่ค้าคะสองสูตรนี้อันไหนใช้ดีอะคะ
ใช้ดีทั้งสองค่ะลูกค้า
เธอ เธอใกล้เสร็จยัง
เข้ามาทำไมบอกให้รออยู่ข้างนอกไง
ก็เห็นเข้ามานานแล้วก็เลยเข้ามาดู
เอ้าแฟนน้องนิวเหรอ พาแฟนมาด้วยเหรอ
เออ คือ
มีแฟนแล้วก็ไม่บอกพี่ไม่เคยเห็นเลย
เออ ไม่ใช่แฟนค่ะ เพื่อน อันนี้หนูโอนจ่ายแล้วนะคะ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าตามฉันเข้าไปเห็นไหมเขารู้เลยว่าเธอเป็นแฟนฉัน
รู้แล้วจะทำไม
เธอก็ดูฉันกับสภาพเธอสิ
พีคไปซื้อกาแฟให้เจ๊หน่อย
ค่ะเจ๊ นี่ค่ะเจ๊หนูใส่แก้วมาให้แล้วค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ พีค ไปซื้อกล้วยปิ้งให้เจ๊หน่อย เอาหน้าไปรษณีย์นะ อร่อยเจ้านั้นน่ะ
ค่ะเจ๊ แดดร้อนก็ร้อนแทนที่จะให้ไปครั้งเดียว นี่ค่ะเจ๊
อืมขอบใจจ้า
อ้าวพี่พีคไปไหนมาทำไมหัวฟูอย่างนั้นล่ะ
ไปซื้อกล้วยทอดให้เจ๊
พีคไปเอาข้าวให้เจ๊หน่อย เจ๊สั่งไว้แล้วร้านเดิม
ทำไมเจ๊ไม่เห็นใช้เธอบ้าง แดดร้อนก็ร้อน นี่ค่ะเจ๊
เฮ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็แดดมันร้อนค่ะ เจ๊ใช้หนูนี่กี่รอบแล้วคะ
เอ้าแล้วไม่ได้ใช้กันแดดไดฟูกุเหรอ
ไม่ค่ะ
โอ้ยเอานี่เอาเอาไปใช้ เจ๊ก็นึกว่าใช้ตัวนี้อยู่ รู้ไหมกันแดดตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อหน้าไม่หยือ
กันแดดได้ดีจริงเหรอคะ
เขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก กันแดดได้ทั้งวัน แถมยังซึมไวไม่มัน พริกเป็นคนหน้ามันเนี่ยเอาไปใช้เลย
อันนี้เจ๊ให้เหรอคะ
จะบ้าเหรอ ซื้อสิ
โอ้ยงั้นเอาหมดนี่เลยค่ะ วันหนึ่งเจ๊ใช้หนูตั้งกี่รอบ
จ้า
นิวเธอทำรายงานวิชาฟิสิกส์เสร็จหรือยัง
อืมเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนเลย
เฮ้ยให้โล่งใจหน่อยเราเราเป็นห่วงเธอมากเลย เรากลัวเธอจะทำไม่เสร็จน่ะ รอบนี้เป็นการเก็บคะแนนที่สำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าไม่มีงานส่งอ่ะอาจจะไม่มีสิทธิ์สอบเลยแหละ
โอ้ย รู้สึกเวียนหัวจังเลยอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่านิว
สงสัยเมื่อคืนเราจะทำรายงานดึกไปหน่อยน่ะ เธอช่วยไปซื้อหงไทยอยู่มินิมาร์ทให้เราหน่อยได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวรีบซื้อให้นะ
แกไม่มีวันได้ส่งงานหรอกนางชมพู่
นิวหงไทยมาแล้ว ฉันเลือกเป็นหงไทยสูตรสองมาให้ ตัวนี้มีกลิ่นหอมเข้มข้น ดมแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายดีเลยนะ
เด็กๆ ได้เวลาส่งงานฟิสิกส์แล้วนะ
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เล่มนี้ก็ไม่ใช่แล้วงานฟิสิกส์เราไปไหนอะ
อันนี้งานของหนูทำเสร็จเรียบร้อยค่ะครูพร
เก่งมากจ้ะนิว เอ้า แล้วของชมพู่ล่ะ
สมุดหนูหายค่ะครูพร
ฮะกำหนดส่งวันนี้วันสุดท้ายนะชมพู่
หนูขอโทษค่ะครูพร หนูขอกลับไปดูที่บ้านก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอามาส่ง
ไม่ได้ครูแจ้งไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายทำไมไม่มีความรับผิดชอบ
ครูคะแต่ว่า
เห็นแก่ว่าเธอเรียนดีมาตลอด งั้นคราวนี้ครูจะอนุโลมให้เข้าสอบได้แต่คะแนนฟิสิกส์ครูจะหักห้าสิบคะแนน
ครูพรค่ะครูพรทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ใจเย็นๆก่อนนะชมพู่ ดมหงไทยก่อนนะจะได้สดชื่น
นิวข้อสอบฟิสิกส์เธอไม่ผ่านนะ
หรอคะ
ถ้าเธออยากผ่านก็ทำรายงานมาส่งครูพรุ่งนี้ก่อนแปดโมง
คุณครูคะ จะทำเสร็จทันไหม
นิว เห็นครูบอกว่าถ้าสอบฟิสิกส์ไม่ผ่านหรอ ให้เราช่วยทำรายงานนะ จะได้เสร็จทัน
เธอไม่ต้องแกล้งมาทำเป็นดีกับฉัน
นิว เธอเป็นอะไร
ในใจเธอคงอยากเยาะเย้ยฉันเต็มที
ทำไมเธอถึงคิดแบบนั้น เราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนเหรอ
นิว
จะแปดโมงแล้วยังทำรายงานไม่เสร็จเลยโอ๊ยจะเสร็จทันไหมเนี่ย บทนี้ ชมพู่
เอาไปส่งครูเมื่อคืนเราทำให้เธอจนเสร็จ
เธอทำให้เราทำไม
เราจะได้จบพร้อมกันไงนิวเราเป็นเพื่อนกันนะ เธอกับฉันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก ฉันจะทิ้งเธอได้ยังไง
ชมพู่ ฉันขอโทษ สมุดงานฟิสิกส์ของเธอฉันเป็นคนเอาไปทิ้งเอง
ทำไมเธอถึงทำแบบนั้น
เราน้อยใจที่เธอเก่งกว่าเราทุกอย่าง เรามันไม่ดีเองแหละ แทนที่จะยินดีกับเพื่อน แต่กลับอิจฉาเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกนิว เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
ขอบใจนะชมพู่
นี่แหละนะวัยรุ่น แต่ก็ยังดีที่ยังเข้าใจกัน
มาเหมียวแกดูนี่สิ blush on ที่เข้ามาใหม่สีสวยมาก เดี๋ยวเราเอาไว้ไปทำรีวิวหน้าเพจร้านดีไหม เจ๊จะได้เห็นว่าเราขยัน
อืม ก็ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าเจ๊จะสนใจไหม
สนสิ แกจำได้ไหมว่าเดือนนี้ใครขายดีสุดจะได้เลื่อนเป็นหัวหน้า
อืมงั้นก็ขอให้แกได้นะแบม
มะเหมียวแบม อย่าลืมโพสต์สินค้าที่พวกหนูทำรีวิวลงก่อนเที่ยงนี้ด้วยนะ ถ้าใครทำดีเดี๋ยวเจ๊จะพิจารณาเป็นพิเศษ
ได้ค่ะเจ๊
เดี๋ยวฉันไปถ่ายไว้ตอนนี้เลยจะได้เสร็จไว
ได้เลยเดี๋ยวฉันไปถ่ายช่วย
แบมคลิปที่เราถ่ายตัดเสร็จแล้วนะเที่ยงแล้วเราลงตอนนี้เลยละกันเนาะ
จัดไปเลยมะเหมียว
สวัสดีค่ะขอถามหน่อยค่ะ blush on ที่คนรีวิวในเพจร้านอันนาช็อปคือสีอะไรคะ คนที่รีวิวพูดเก่งมาก
อ๋อเพจร้านเหรอคะหนูกับ
หนูเองค่ะ
จริงเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ พูดน่าฟังมาก ฉันเลยอยากมาซื้อ แกทำไมแกบอกลูกค้าว่าคลิปนั้นแกทำคนเดียว ทั้งที่เราทำด้วยกันสองคน
ก็ฉันเป็นคนตัดคลิปและพูดเยอะกว่าเธอ ลูกค้าก็ชมฉันด้วย แกจะเอาอะไรอีก
ฉันไม่ได้อยากได้คำชม ฉันแค่อยากให้แกเห็นว่าเราทำด้วยใจกันจริงๆ ไม่ใช่แย่งกันแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกมะเหมี่ยว ถ้าการที่เธอจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วทำให้เธอมีความสุข ฉันก็ยินดีด้วยนะ
ทุกคนนี่กระเป๋าเครื่องสำอางที่เจนกแนะนำเอ้าพรไม่ได้เจอกันนานเลย
น ก
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกันต้องคุยกัน ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขอเจนกลงไลฟ์ก่อน ไว้เจอกันใหม่ตอนค่ำๆนะจ๊ะ โอ้โห ตั้งแต่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มา ไลฟ์สดไม่มีสะดุด ออเดอร์ปังทุกวันไม่มีตก เป็นไงบ้างพรทำไมหน้าดูเครียด
ฉันโดนมิจฉาชีพหลอกจนเงินหมดบัญชีเลย
ๆฮะ
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันมันโง่เอง
ตายแล้วมามามานั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน เสียงลูกใคร
อุ๊ยลูกเล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่ได้ น้องคะมาดูลูกหน่อยได้ไหมคะ
นาดาอย่าดื้อลูก
ป้าโอ้ยหนูเล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้โอ้ยตัวเองมาดูลูกหน่อยค่ะ น้องดื้อมากเลย
นาดา
อ้าวว้ายแต่แล้วนก โทรศัพท์เธอพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะเครื่องนี้แข็งแรงทนทานกันน้ำกันฝุ่น
ยีป้าพวกเนี้ยแหกปากอะไรกันนักหนากับไอ้แค่เด็กคนเดียว
อ่ะโอ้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 
คุณพระ นก โทรศัพท์เธอพังแล้ว
ก็บอกแล้วไง เครื่องเนี้ยแข็งแรงทนทานจ้ะ
นี่เธอมีลูกก็หัดรับผิดชอบหน่อยสิ ดูแต่งตัวเขาสิกล้าออกจากบ้านมาได้ยังไง
ใครจะเหมือนป้าล่ะ แต่งตัวโบราณเต่าลานปี ดูจากสภาพ ไม่แปลกใจล่ะที่โดนหลอก
พรเธอไม่ต้องไปสนใจหรอก
ใหญ่นั่นน่ะมันว่าฉันโง่
เรื่องแบบเนี้ยใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกเธอดูนี่ ฉันใช้โทรศัพท์ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก ห้า จี เครื่องเนี้ยนอกจากจะเร็วแรงแล้ว ยังมีโหมดที่ช่วยป้องกันมิจฉาชีพ แค่กดเปิดตรงเนี้ย เธอรีบไปซื้อนะพร เครื่องนี้ราคาไม่ถึง ห้าพัน คุ้มมาก
งั้นฉันรีบไปซื้อก่อนนะ
จ้า
อันนี้สิบบาทเหรอ งั้นเอานี้แหละ จ่ายเงินค่ะ
สิบบาททอนเก้าสิบนะจ๊ะ นี่จ้ะตังทอนเก้าสิบ
หนูลืมซื้ออีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ ทำไมแม่ค้าไม่ทอนเหรียญให้ เอาอีกซองหนึ่งค่ะแม่ค้าจ่ายตังค์เลยค่ะ
จ้ะทอนสี่สิบเนาะ นี่จ้ะตังทอนสี่สิบบาท
เออ หนูลืมของอีกค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใบยี่สิบตั้งสี่ใบ ทำยังไงจะได้เหรียญ เอาอีกซองหนึ่งแล้วกัน นี่ค่ะอีกซองหนึ่ง
จ้ะ ตังทอนสิบบาทค่ะ
เออ หนูลืมของอีกค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ หยอดเหรียญก็ตั้งสามสิบ ขาดอีกตั้งสองเหรียญนี่ เอาสองซองเลย จะได้ทอนสองเหรียญ เอาอีกสองซองค่ะแม่ค้า
ยี่สิบจ้ะ
นี่ค่ะ
ยี่สิบลูกเอามาไปดึง
เออ เหลืออีกสองใบ งั้นต้องจ่ายอีกทีละซอง นี่ค่ะแม่ค้า
เอาเอาอีกเหรออ่ะทอนสิบบาทลูก
อ่ะนี่ค่ะจ่ายอีกหนึ่งซอง
อ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะทอนอีกสิบบาทนะ
ค่ะ เฮ้ย ได้เหรียญสิบสามเหรียญไปหยอดเครื่องซักผ้าแล้ว
ไงยายเหมียววันนี้ขายได้กำไรกี่สิบบาทแล้วล่ะ
วันนี้ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะเลยค่ะหนูเพิ่งเปิดร้าน
สนใจตัวไหนถามได้นะคะ
เธอเป็นใคร
อ๋อหนูเป็นพนักงานที่ร้านค่ะ
ร้านเล็กแค่นี้กระแดะจ้างพนักงานเลยเหรอ แล้วเขาจ้างเธอเท่าไหร่ล่ะ
หนูเพิ่งเข้ามาทำงานค่ะ ยังได้แค่หมื่นห้าอยู่อะค่ะ
อ่ะช่วยอุดหนุน
ยี่สิบบาทค่ะป้าพร
โอ๊ยตายแล้วไม่มีใบยี่สิบเงินเดือนลูกสาวป้าเพิ่งออกก็เลยโอนมาให้ใช้
อ๋อดีจังเลยค่ะ
พี่มะเหมี่ยวคะลูกค้าที่มาเปิดบิลซื้อของกับเราไปขายอะค่ะ เขาโอนมัดจำมายังคะห้าหมื่น
ยอดห้าหมื่นใช่ไหมเข้าแล้วจ้ะ
เขาบอกว่าถ้าของถึงแล้วเดี๋ยวเขาโอนมาให้อีกแสนหนึ่งนะคะ
วันหนึ่งเธอขายได้แค่แสนเดียวเองเหรอยายเหมียว
ก็ประมาณนี้ค่ะป้าพร
ร้านออกใหญ่โตนึกว่าจะขายได้เยอะ ลูกฉันทำงานทั้งเดือนได้แค่สองหมื่นเอง